สวัสดีครับ อยู่กับบ่าว OIYLY ลูกอีสานมื้อนี้มาพามาเบิ่งแม่ใหญ่คานเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับ
เฮ็ดหน่อไม้ถุงบ่
โอ้แม่ใหญ่ปัน โอ
ร้านหน่อยวะ
้ แม่ใหญ่ปันเลี้ยงเองเลย โอ้ท่อท่อท่อ เฮ็ด
เฮ็ดเป็นเด้น้อยๆก็เฮ็ดเป็น
โอ้คือเฮ็ดเป็นวะ โอ้คือเลี้ยงงามแท้
อุ้ยสวยสวยสวยอันปานนี้เฮ็ดสวยคือกัน อืม
โอ้ยพอแล้วแม่ใหญ่
ยังมากินออย
เอาไปกิน
ปลากระป๋องบ่มาป่น
เอาป๋องบ่
กระป๋องสิบสามบ่
เอาแม่แม่แม่
แซ่บอยู่ได้
แม่
ป่นกินกับต้มหน่อไม้
แม่สยาง
ฮะยางบ่ทันมีให้เอาตั้งไว้เอาตั้งไว้
จัน
เงินไทยละสองสิบสาม
เรียงไหม อันนี้กุ้ง
อู้
อืมถุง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 ใช้ถุงเอาเมสัน
ผู้นี้ทางหลัง เอิ้งสิเลี้ยงซอยมาสิเฮ็ด
เนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หนูปั่นนะคะ
เอามามา
เป็นยัง
ครับ
อ้าวนี่นี่ เด้อค่ะ น่าจะ
ถุงขึ้นนะตี้ยกถุงขึ้น ยกถุงหน่อใหม่ขึ้นก็จะสิเห็นเลยนั่งหายยกถุงขึ้นจับว่างใส่ตักเจ้าของ
เอ็นบอ
ยังก็เอาหัวจับลงสมองก็เอาหัวขึ้นหมดตัว
เอาว่างใส่ตักนี่ให้
บอบอ
มันก็ก้นขึ้นยังหันบ่
บ่เอามันสิบ่งาม
โอ้ยทางใดขึ้นก็คือกัน
งาม
โอ้มันบ่งามเดี๋ยวอ่ะ
เบิดนั่นล่ะ
เอาโนหน่อยที่ออยเสียบลงเอาโนใหญ่ออก เอาโนใหญ่ลงอย่าเอาโนหน่อยจังเสียบลงโอ้บ่ดูบ่เข้าใจเด้อเอาก็ได้
เย้
เอาโนใหญ่หันลงดีๆแนวหน่อยๆนี่นี่จังสอดทั้งลง เออตัวนี้เอาไปเฮ็ดถุงใหม่ กับค่อยสอดลง
แม่แบบนี้บ่สวยบ่
อืม
พี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่
พี่น้องไปเนาะ
พี่น้อง
เฮ็ดหน่อไม้ถุงนำกันครับพี่น้องครับ ไว้กิน แลงครับ ไว้กินยามแลงครับพี่น้อง
กินโควิดนี่ล่ะมีแนวกินก็กินแต่หน่อไม้ตัว
สองสิบสามเก้าหก ไข่ข้าวบาทเป็นหาสิบเอ็ดเนาะ
มันมีหยังกินก็กินแต่หน่อไม้นี่ติ
เย้ยกินเจ
นี่แหละตัวมีหาหน่อ
เด้อ
เอามาไข่ก็จะได้ขนาดไข่
เอ้ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ
บ่เอาตัว
ถุงหนึ่งแหละครับ
เอาป๋องเดียวบ่
อยากกินก็ไปเส้นตีได้ได้
นี่อยากเรื่องแบบ
เรื่องของเธอดอก
เธอว่าซ่าน
โอ้สั้นเซ่อวะ
เอาคือคือเอาตัวไปเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ได้แล้ว
โอ้แก้วแก้วแก้ว
แม่อะ
ว้ยคือสวยหรือว่าคือเฮ็ดเป็นวานปั่นนี่เอาไม้ไม้ถุงไม้เอาถุงไม้ กับหัวน้ำมันจังสวยนี่ทีนี้ จังเลี้ยงมันจังเต็มพอดี ปันที่เฮ็ดเป็น มื้อนี้ปันไปหลองแกงหอย ไปหลองแกงเวียนมือเมื่ออีเบิ่งปันหลองแกงคือเก่า แบบม่วนเนาะปันเนาะเฮาไปหลองน้ำแกงเนาะ
ใส่ถุง เอ๋
กันนี้
ได้จัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิฝากให้ ปันไปหลองน้ำแกงในมื้อนี้แบบม่วนเนาะปันเนาะ
โอ้
มึงลองน้ำแก้วแล้วมั้ง
พี่น้องใจพี่ตา
<laughs> พี่น้องใส่พี่ทางวะ
แล้วใจจังสิ
โอ้
อันปันเฮ็ดสวยเป็นอยู่ตัวนี่เฮ็ดสวยอยู่ตัวเลย
กระถือ
พี่น้องใส่พี่ทางบ่ ใส่เป็นโควิด มันจะถุงมัดข้อหนึ่งบ่ โอ้ยปันก็เฮ็ดสวยมีแต่ถุงสวยๆ
ตัวห้าบาท
พวก
ที่
สี่สิบสี่สิบกับสี่สิบหกแค่นั้น
คอยคิดพิษนี่ คอยพิจิตตัวหันเศร้าหาเว้ย
มกเอาใส่หมด ปันนั้นจะไหนไปใจ มาปัน จำนี้เอาใส่หมด
ของยิง วันนั้นพอดีนะ
มาเบิ่ง ดูอันปันให้น้องใหม่ดูมือ
กับบังบังปันที่หัน ที่ทงให้ไม่เงินบ่นี่
แม่อะ
อู้ยคือบายงามแท้บัดนี้
เบิ่งเบิ่งเอาบ้างนู่นนี่เบิ่งเลยสิเถอะ นี่
ดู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 
มันจะโคล่ะ
ไปสิ
หนึ่ง ตันหน้าเบิ้ง
เอานอนใหญ่ก็บ่ปาด
หนึ่งสอง สาม
ฮะ
สี
เดี๋ยวมาท่านได้ปาด
่ ห้า หกหกอัน
นี่เด้
เจ็ดไปเจ็ดอันนี้
พอดีเดี๋ยวซึ่งหนึ่ง ไว้กิน
พ่อนำอยู่ว่าเจ้า
ล่าบ่มี
เจ้าเจ้าต้องไปล้างมือก่อน
ฝากไปให้พี่ให้น้อง
พ่อนำอยู่บ่ไปล้างมือก่อน
ได้อยากก็โทรมา
เอ๊ะ
ฝากไปให้
กู
ทาสักก่อนทาสักก่อน
ต้นตะกร้า
มาเต้นนะติหน่อใหม่หาหน่อใหม่กับอ้ายนี่เด้อคำแพง อัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัด
ปันที่บา ปันที่บา
อีดุงเอาชีบ่า
น้ำนี่เพชรงามได้เต็มเลย
มีปันเต้นไปได้เลยได้ปันเด้อจะได้ยินเสียงเพลงงัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตัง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 งัด
ไอ้หนังหนังหมุนสีเขียว
บอ
มันบอกของ
เนี่ย
ตามแย่อยู่หันเลยหนัง
อืม
แม่ต้นตะปาดอ่ะ
แล้ว อืม
ต้นตะปาดจะเอาไป
โอ้
ปาจับ
ผมมันเหรอกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ได้เลยครับ